ทุกคนครับเพิ่งเคยเห็นส่วนกลางของคอนโดในเชียงใหม่ที่จัดหนักจัดเต็มแบบนี้
นี่เลย Arise Charoen Mueang คอนโดใหม่แยกหนองประทีปใกล้ community mall ศูนย์การค้าขนาดใหญ่ โรงเรียน โรงพยาบาลชั้นนำที่สำคัญใกล้สนามบินเพียง 15 นาที ไม่แปลกใจที่ใครๆก็อยากเป็นเจ้าของครับ แล้วเข้ามาในล็อบบี้คือสวยอลังการนึกว่าโรงแรม 5 ดาวครับ มาพร้อมกับส่วนกลางที่ตอบโจทย์ทุกการใช้ชีวิตมีอะไรบ้าง เริ่ม
ใครที่ชอบอ่านหนังสือก็มีห้อง library ไว้ให้บริการแบบนี้เลยนะครับ และนี่ครับ ใครที่เป็นสายปาร์ตี้หรือ hang out นะครับเขาก็มีเล้าสวยๆให้ลูกบ้านมาใช้เต็มที่เลย ต้องการประชุมหรือนัดหมายคุยงานเขาก็มี meeting room รองรับ หรือช่วงนี้ใครอยากฟิตหุ่นเขาก็มีฟิตเนสที่เครื่องได้มาตรฐาน และมีพื้นที่สำหรับทำโยคะด้วยนะครับทุกคน ห้องซาวน่าเขาก็มีห้อง steam เขาก็มีครบครับ หรือใครอยากพักสบายๆริมสระเขาก็มีสระว่ายน้ำส่วนกลางที่กว้างมากครับทุกคน วันไหนเบื่อๆเหงาๆก็มานั่งผ่อนคลายที่สวนได้ สบายมากเลยครับ
ห้องมีทั้งหมด 3 type นะครับ เริ่มต้น 2.29 ล้านบาท
เราว่าห้องนี้อยู่คนเดียวสบายๆได้เลยนะครับเนี่ย
กับห้องสตูดิโอที่แบ่งพื้นที่ด้วยบานเลื่อนขนาดใหญ่ทำให้กว้างไม่อึดอัด ให้เฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าครบ
และห้องนี้นะครับเป็น Type 1 bedroom อยู่ 2 คนได้เหลือๆเลยนะครับ
เพราะมีพื้นที่กว้างขึ้นเหมาะกับการใช้ชีวิตคู่ จะนั่งทำคอนเทนต์ นั่งทำงาน หรือทำอาหารพื้นที่ก็เหลือๆครับ เราว่าอยู่แล้วไม่อึดอัดแน่นอนครับ
และนี่คือห้อง Type 2 bedroom สำหรับครอบครัวใหญ่ที่ห้องกว้างมาก ดู ดูกว้างจริงครับทุกคน
ห้องนี้มาพร้อมกับชุดครัวแบบ L shape โต๊ะทานอาหารขนาดใหญ่ที่เชื่อมไปยังโซนนั่งเล่นเพื่อใช้เวลาร่วมกับครอบครัวได้อย่างเต็มที่ ห้อง Master Bedroom ก็ใหญ่สมชื่อครับ ห้องนอนลูกๆก็ขนาดกำลังพอดีพร้อมกับห้องน้ำในตัวที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตสุดๆ
มา
สามารถมาชมตึกจริงห้องจริงที่งาน Open House วันที่ 18-19 ตุลาคมนี้
พิเศษในงานนะครับรับโปรลดสูงสุด 600,000 บาท ใครที่จองพร้อมทำสัญญาในวันงานนะครับรับทันที Central Card 10,000 บาท และ gadget จาก Marshall ทันที
ตอนนี้เขาพร้อมเปิดให้เข้าชมทุกวันที่ Arise Charoen Mueang ตอบโจทย์ทุกจังหวะการใช้ชีวิตแน่นอน